สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 17 เมษายน 2563 ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับตอนนี้เราไม่ทิ้งกันนะครับเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับตั้งใจฟังดีๆครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปจ่ายเงิน 5,000 อีกวันไหนครับหมดเขตลงทะเบียนมีไหมนะครับทั้งหมดช่องของเราก็รวบรวมมาจากการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงการคลังสิ้นสุดเราไม่ทิ้งกันแล้วก็จะต้องพบกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรพี่น้องจะเอาครัวเรือนละ 15,000 หรือ 30,000 ดีชมรายละเอียดในคลิปครับครับวันนี้ 17 เมษายนนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไปแล้ว 27.5 ล้านนะครับอันนี้ข้อมูลเมื่อวานวันนี้อาจจะมากกว่า 27.5 ก็ได้นะครับตรวจเสร็จถึงจ่ายเงินให้กับผู้ผ่านเกณฑ์นะครับตรวจเสร็จ 27.5 ล้านคนตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จ 15 ล้านเศษนะครับปรากฏว่าไม่ผ่านบวกกำลังอยู่ระหว่างขอข้อมูลเพิ่มเติมให้แก้ไขบัญชีเงินฝากให้ตรงบวกกับยกเลิกการลงทะเบียนเองนะตรวจไปแล้ว 15 ล้านสรุปแล้วยังไม่ได้เงิน 12 ล้านเศษอยู่ในที่ไม่ผ่านบวกกำลังขอข้อมูลบอกให้แก้ข้อมูลเพิ่มเติมบวกพวกที่ยกเลิกเอง 12 ล้านจ่ายเงินตั้งแต่เริ่มจ่ายจนถึงวันที่ 17 เมษายนจ่ายไปแล้ว 3.2 ล้านราย 16,000 ล้านบาทเห็นไหมครับไม่ผ่าน 12 ล้านเศษนะครับจ่ายได้ 3 ล้านเศษก็รวมเป็น 15 ล้านเศษทีนี้ยังเหลือยังไม่ได้ตรวจสอบให้เลยว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์เหลืออีก 12 ล้านเศษนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยบอกวันที่ 19 เมษายนต้องตรวจให้เสร็จที่เหลือเอาละครับตรวจให้เสร็จนะครับอีก 12 ล้านคนที่เหลือเนี่ยตรวจให้เสร็จหลังวันที่ 19 หลังตรวจเสร็จจะมีคนผ่านอีกไม่รู้กี่ล้านรายอยู่ในนี้ละอยู่ใน 12 ล้านรายและใน 12 ล้านรายนี้จะมีคนสอบตกหรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์อีก ผู้คาดเดานะครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่ข้อมูลจริงแต่เป็นเพียงการออกความเห็นของผู้สันทัดกรณีหลายสื่อหลายวงการบอกว่าใน12ล้านเศษนี่เมื่อตรวจเสร็จหลังวันที่19นี่เขาคาดว่าจะผ่านอีกประมาณสัก2ล้านกว่าๆที่เหลือเกือบ10ล้านนี่ไม่ผ่าน เมื่อไม่ผ่าน10เกือบ10ล้านเนี่ยบวกกับ12ล้านที่เหลือก็จะมีคนไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเมื่อสิ้นสุดการตรวจสอบทั้งหมดเลยนี่20ล้านเห็นไม่ผ่าน ที่เหลือก็ไปรับเงินคนที่ผ่าน รับไปแล้ว3ล้านกว่า3ล้าน2แสนรายที่เหลือก็จะประมาณ2ล้านไม่น่าจะถึง3ล้านที่ผ่านเขาบอกก็จะไปรับเงินวันที่22เมษายนนะครับกับวันที่29เมษายน นะ เขาจะแบ่งจ่ายเป็น2ขยักเพราะว่ารอคนที่ตรวจสอบคนที่เพิ่มเติมข้อมูลด้วยให้เขาแก้ไขข้อมูลก็คนที่ผ่านเกณฑ์ก็รับ22เมษา หรืออาจจะจ่ายไปเรื่อยก็ได้ คนที่วันที่29เมษาก็จ่ายผู้ที่แก้ข้อมูลเสร็จ ในส่วนที่รอบที่ผ่านมานะครับอ้าวจะเห็นว่าตรวจเสร็จ มีหมายกำหนดการว่าจะตรวจข้อมูลเสร็จ19เมษา22ถึง29เมษาจ่ายอีก ได้วันจ่ายแล้วนะครับ ทีนี้ มีหมายกำหนดการไว้รออีกเลย20เมษายนเปิดเว็บไซต์ให้ลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์หรือว่าอุทธรณ์นั่นแหละครับ คาดว่าจะมีคน ที่ไม่ผ่าน20กว่าราย ล้านรายครับ20กว่าล้านราย20กว่าล้านรายนี่ โฆษกกระทรวงการคลังบอกจะมีคน ลงทะเบียนประมาณบางสื่อบอกว่า1ล้าน บางเว็บไซต์ข่าวบอกว่า4ล้านเอาท่านบอกเท่าไหร่กันแน่ต้องไปตรวจสอบกันอีก จะให้ลงทะเบียนวันที่20จบ เพราะวันที่21จะส่งรายชื่อไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะเป็นของกระทรวงการคลังส่วนหนึ่งเป็นของกระทรวงมหาดไทยส่วนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารส่วนหนึ่งลงตรวจสอบ คนในพื้นที่เลย ว่า ใครที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์หรือลงทะเบียนอุทธรณ์เนี่ยลงไปตรวจถึงพื้นที่ ลงตรวจใครผ่านจ่ายหมดใครไม่ผ่านจบกันไปไม่ได้เงินนี่มีหมายกำหนดการไปแล้วว่า20เมษายนลงทะเบียนอุทธรณ์คนที่ไม่ผ่าน นะครับ คนที่ไม่ผ่านและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของกระทรวงการคลังก็ มา ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์หรืออุทธรณ์ วันที่21ต่อไป21อาจจะเป็น21 22ก็ตรวจ ไปตรวจถึงพื้นที่ ใครผ่านจ่ายในลำดับถัดไปใครไม่ผ่านก็จบไม่ได้เงิน นะครับ แล้วก็วันที่22เมษายนจะปิดรับการลงทะเบียนปิดรับการลงทะเบียนหมายความว่าคนที่จะลงทะเบียนขอเยียวยา 5,000 นี่ ตอนนี้มันเริ่มจะน้อยลงและแทบจะไม่มีแล้ว แต่ก็ยังจะเปิดให้อยู่จนถึงวันที่22เมษายน63 6ทุ่ม 22 เมษายน 63 6 ทุ่มเป็นต้นไปปิดรับการลงทะเบียนขอเยียวยา 5,000 นะครับ ตอนนี้ใครอยากลงทะเบียนยังลงได้แต่ 22 เมษายน 63 6 ทุ่มเป็นต้นไป ปิดการลงทะเบียนหรือว่าหมดเขตเห็นไหมครับเขาจะจบโครงการนี้แล้วครับ เมื่อจบโครงการไม่คนลงทะเบียนต่อจะเกิดอะไรขึ้นครับ ภารกิจนี้จะเหลืออะไรก็เหลือเฉพาะจ่ายเงินคนที่ผ่านเกณฑ์ไง คนที่ผ่านเกณฑ์ก็จ่ายเดือนที่1ไปให้ครบทุกรายต่อไปเดือนที่2ก็จ่ายให้ครบทุกรายต่อไปเดือนที่3ก็จ่ายให้ครบทุกรายก็ปิดเกมก็เรียกว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับกำลังเข้มข้นเข้าทุกขณะ โดยเฉพาะวันที่20เนี่ยวันที่19เนี่ยจะรู้เลย วันที่20วันที่19ค่ำๆน่าจะรู้ว่าใครผ่านไม่ผ่านตรวจสถานะดูได้เลย นะครับ20ใครไม่ผ่านก็ลงทะเบียน อุทธรณ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์ใครอยากอุทธรณ์ใครไม่อยากอุทธรณ์ยอมรับก็ไม่ต้องรับเงิน ใครจะต่อสู้ต่อไปผมน่าจะผ่านผมน่าจะได้เงินก็ไปทบทวนสิทธิ์ซึ่ง โฆษกกระทรวงการคลังท่านก็บอกว่าไม่น่าจะเกิน4ล้านคน วันเดียวน่าจะเสร็จลงทะเบียน ว่ากันไป นะครับแต่มีบางคนมีความเห็นต่างจากโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าวันที่20เว็บจะล้มแน่นอนข้อมูล เว็บล่มอีกเพราะอะไรเพราะคนจะแห่แหนกันทบทวนสิทธิ์ว่างั้นอ้าวมีคนคิดแบบนี้นะครับ มีคนคิดแบบนี้ เขาคิดว่าคนเนี่ยจะต้องหลายล้านคนจะเข้าลงทะเบียนเว็บไซต์พร้อมกันทบทวนสิทธิ์แล้วเว็บจะล่มอีกมีคนว่าแบบนี้นะครับมีคนเขาคิดว่าแบบนี้ ในขณะที่โฆษกกระทรวงการคลังคิดว่า ผู้คนจำนวนหนึ่งน่าจะยอมรับแล้วว่าตัวเองไม่ผ่านก็ไม่มา ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ท่านว่านะครับแต่ไม่รู้กี่ล้านนะ ท่านก็นึกถึงไปคนที่จะไม่มา ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ก็อย่างอายุต่ำกว่า18ปีนี่ก็รู้ตามเกณฑ์แล้วไม่น่าจะมานะข้าราชการบำนาญ พวก มีสิทธิประกันสังคมมาตรา33เขาก็รู้แล้วเขาจะไปรับเงินทางประกันสังคมนู่น แล้วก็พวกที่เป็นนักศึกษาบางส่วนที่ไม่ได้ทำงาน ก็ไม่มานะ เกษตรกรก็รู้ตัวเองดูว่าไม่เข้าเกณฑ์ ที่จะมาอุทธรณ์ถึงมาอุทธรณ์ก็ไม่ผ่านเพราะรัฐบาลจะมี มาตรการเยียวยาเกษตรกรต่อไปอยู่เกษตรกรก็ไม่มาท่านหักออกแบบนี้ ก็เหลือไม่กี่ล้านคนที่จะมาลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์นะครับ นักศึกษาก็ จะมาเฉพาะคนที่ทำงานจริงๆทั้งเรียนไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยนี่คิดว่าตัวเองจะได้สิทธิ์ก็มาอุทธรณ์ส่วนคนไม่ทำงานเต็มเวลาไม่ทำงาน เรียนเป็นส่วนใหญ่แต่ทำงานเล็กๆน้อยไม่ถึงทำงานกับเต็มที่นี่เขาก็คงไม่มาท่านมองไปมุมนี้ท่านโฆษกกระทรวงการคลังท่านก็บอกว่าล้านกว่าคนหรือ4 ล้านประมาณนี้บางเว็บไซต์บอก4 ล้าน แต่ประชาชนไม่ว่าอย่างนั้น ประชาชนใครที่ไม่ได้สิทธิ์ จะคิดว่าจะไปทบทวนสิทธิ์ เยอะกว่านั้นแล้วก็เว็บจะล่มมีคนว่าเอารอดูวันที่20เว็บจะล่มไหมหรือว่าจะเป็นไปตามที่ท่านโฆษกกระทรวงการคลังคาดการณ์ว่าจะมีคนไม่กี่ล้านหรอกที่จะมาลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งหมด ก็สรุปวันนี้ โครงการเราไม่ทิ้งกันเยียวยาผู้กระทบ ได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 นะครับ ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายสัปดาห์หน้าจะจบนะครับด้วยวันที่22ปิดรับการลงทะเบียนนะครับ ปิดหมดเขตรับการลงทะเบียน ก่อนจะถึงวันที่22ก็วันที่19ย้ำอีกนะครับตรวจเสร็จวันที่19ค่ำๆหรือวันที่20เช้าๆนี่รู้แล้วว่าใครผ่านไม่ผ่านนะ วันที่22ก็จ่ายเงินคนผ่านถึง29คนผ่านก็รับเงินไป คนไม่ผ่านวันที่20ก็มาทบทวนสิทธิ์ถ้าใคร คิดว่าตัวเอง สมควรจะได้คนยอมรับตามกติกาที่ รองโฆษกกระทรวงการคลังพูดก็ไม่ต้องทบทวนสิทธิ์ปล่อยไป รอเอาเงินจากมาตรการต่อไปมาตรการต่อไปมีแน่นอนครับมาตรการเยียวยาเกษตรกร ตอนนี้รัฐบาลกำลังจะ ทำนะครับ ทีมทำงาน ประชุมกันไม่ได้เมื่อวันที่14 เมษายนเนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องมีคนไปชุมนุม อะไรนะไปอยากจะขอพบ ผู้บริหารกระทรวงการคลัง ที่กระทรวงการคลังเยอะ จนถึงบ่าย ก็คนยังไม่กลับก็ประชุมต่อไม่ได้ นะวันที่14ก็ยกเลิกการประชุมไปแต่จะมีการประชุมกันใหม่เพื่อจะหามาตรการว่าจะเอาเท่าไหร่กันแน่เยียวยาเกษตรกรวิธีการเยียวยาจะยังไง เร็วๆนี้ก็หลังจากโครงการนี้เสร็จปุ๊บ ไปปลายเดือนก็เสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกรต่อพฤษภาน่าจะจ่ายเกษตรกรได้แต่จะเท่าไหร่ต้องรอฟังข่าวต่อไปครับเยียวยาเกษตรกรเป็นสิ่งที่จะดำเนินการต่อไปหลังจากเราไม่ทิ้งกันจบ นะครับสวัสดีครับ